ส่วนกระบวนการของนักวิจัยนะคะได้ศึกษาผ่านกระบวนการในวัตถุประสงค์ที่ 1 แล้วนะคะจะว่าด้วยเรื่องของบริบทชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะความเป็นมาวิถีชีวิตของชุมชน โดยวิธีการนะคะสำรวจ สัมภาษณ์ และใช้วิธีการสนทนากลุ่มนะคะจากผู้ให้ข้อมูลหลักนะคะในการพัฒนาในวันนี้จะเป็นระยะที่ 2 คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะซึ่งเรามองว่าบ้านวาดนะคะจุดเด่นที่ท่องเที่ยวเราก็จะเห็นเป็นวัดสุพรรณหงส์ที่สวยงามนะคะก็จะแตกต่างแล้วเป็น signature นะคะที่คนเขามาท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวดิฉันเองก็มาบ่อยแล้วจุดที่สำคัญคือการตักบาตรในวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์อันนี้เป็นประเพณีที่น่าสนใจนะคะทีนี้สังเกตว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะได้จากการสำรวจตลาดแล้วก็ปรากฏการณ์ของที่เรามาสำรวจหลายครั้งแล้วนะคะเราเห็นว่าชุมชนที่เขามีพื้นฐานของการทำนาเกษตรกรเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการปลูกหอมกระเทียมจะมีกลุ่มอยู่ 5-10 กลุ่มที่ขายหอมกระเทียมและส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เราเห็นว่าเป็นสินค้าและเป็นภูมิปัญญาของชุมชนหมู่บ้านว่านก็คือเครื่องจักสาน เรามองเห็นว่าเขามีแหล่งผลิตเครื่องจักสานที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มโดยกลุ่มประมาณ 10-15 คนโดยนักวิจัยเองได้ไปสำรวจที่กลุ่มแล้วนะคะแล้วไปดูผลิตภัณฑ์ที่เขามีก็จะเป็นพวก ตะกร้านะคะที่เขาใช้แล้วก็จะมีกระจาดนะคะพวกไซอย่างเงี้ยถามว่าแหล่งพวกนี้เขาขายที่ไหนบ้างนะคะถ้าเรามาที่วัดเราจะเห็นว่าวางขายประปรายอยู่แล้วก็วางขายที่ชุมชนโดยผู้ซื้อเนี่ยมาจากไหนบ้างมีการขายลูกค้าประจำมีการออเดอร์ทีนี้เรามองว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนสำหรับการท่องเที่ยวนั้นเรามองว่าเครื่องจักสานเป็นสิ่งที่น่าผลักดันนะคะให้กับกลุ่มที่เขาทำอยู่แล้วต่อยอดเป็นสินค้าที่ระลึก
การท่องเที่ยวคือการสร้างรายได้มาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแต่ก่อนเห็นหน้าขายเขาว่าที่หนึ่งขายยางที่หนึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้วการท่องเที่ยวคืออันดับหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ได้ก็เพราะว่าเขาเอาเงินมาให้เรา
เป็นใบที่หนูไม่เคยเห็นนะอันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ใช่ไหมคะใบนี้เท่าไหร่คะตั้งราคาหรือยังคะแม่300เห็นไหมถ้านักท่องเที่ยวมาถึงชุมชน แล้ว เขาจะซื้ออะไรกลับไปบ้านบ้าง นะคะ ถ้าเป็นตะกร้าขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถซื้อกลับได้ ถ้าเป็นหอมกระเทียม อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นของดีของศรีสะเกษแต่หมู่บ้านเราอ่ะก็จะเพิ่มเอกลักษณ์คือลักษณะของที่ระลึกที่เป็นเครื่องจักสานขนาดเล็ก ที่เราขายกันน่ะ ถ้าเป็นขนาดใหญ่ที่ผู้ใหญ่เอามาเนี่ยร้อยขึ้นเนาะตัวนี้เชื่อไหมหนูซื้อมาเท่าไหร่ค่ะหนูซื้อตัวอย่างมา หนูซื้อถ้าหนูไปซื้อทั่วไปอ่ะ100 กว่าบาทนะเล็กขนาดเนี้ย120ถ้าไปซื้อเยอะๆคือ90 บาท
ทั้งหลายทั้งคือมันเป็นเรื่องดีครับ มันเป็นบทบาทของมหาวิทยาลัยเลยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น คือต้องลงท้องถิ่นอยู่ติดกับท้องถิ่นแล้วต้องพัฒนาอะไรที่มีอยู่แล้ว พัฒนาให้มันดีขึ้น ภาษาทางการก็เรียกยกระดับนะก็คืออะไรที่มีอยู่แล้วทำให้มันดีขึ้น ถ้าดีขึ้นก็ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะพูดง่ายๆนะถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางนักวิจัยที่นำเสนอมาเนี่ยโฟกัสอยู่ที่ผลิตภัณฑ์เนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานอะไรต่างๆ คือเราไม่สามารถที่จะพัฒนาในองค์รวมทั้งหมดได้ต้องโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่ที่ผมนำเสนอไปแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องชลอม เกี่ยวกับการบรรจุเครื่องไทยธรรม หรือเป็นสินค้าของที่ระลึก นะครับต่างๆ นานาเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะเห็นมาแล้ว ทำยังไงเราถึงจะสร้างเอกลักษณ์แล้วก็ใช้ชลอม อัตลักษณ์ของสัญลักษณ์ของบ้านว่านเนี่ยใส่เครื่องไทยธรรมบางทีไทยธรรมที่เราไปซื้อจากร้านสังฆภัณฑ์เนี่ย บางทีแฟบ ของผงซักฟอกเนี่ยไม่มีฟองเลยนะครับ คือซื้อมาแล้วไม่รู้ว่าเขาขายได้ไม่ได้ หรือเอามาล็อตไหนบางทีก็เอาของเก่ามาขายระบาย เพราะเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าเขาซื้อมานานแค่ไหนซื้อถังสังฆทานสีเหลือง หรือจากร้านสังฆภัณฑ์เลย ผมจะซื้อของจาก เทสโก้โลตัสบ้างจากแมคโครบ้างมาจัดเอาในชลอมนี่แหละ มันมั่นใจกว่า
หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เรารู้จักนะครับโดดเด่นมันมีอยู่ไม่กี่ที่หรอกครับ หนึ่งในนั้นก็คือวัดบ้านว่านซึ่งมาทีหลังเพื่อนแต่ โดดเด่นและก็โด่งดังกว่าเพื่อนด้วยความที่มีเอกลักษณ์ของเราเองซึ่งเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ใครๆก็อยากมาเยี่ยมชมอยากมาถ่ายรูปอยากมากราบไหว้พระขอพรนะครับ ผมขอฝากนักวิจัยอยู่2ประเด็นนะครับก็คือ1หา เอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ที่มันโดดเด่นของ ผลิตภัณฑ์ของเราให้มันชัดเจน ของเราก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ในด้านของการท่องเที่ยวว่าเมื่อนักวิจัยนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วให้เขามีความประทับใจแล้วก็ สามารถที่จะซื้อของที่ระลึกกลับไปได้
ครับผมคิดว่างานวิจัยชิ้นนี้คงเป็นงานวิจัยที่ ทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนบ้านว่านเพิ่มขึ้นจากศักยภาพที่เรามี นะครับเรามาช่วยกันยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเมื่อกี้ฟังนายกพูดด้วยนะครับยิ่งเห็นช่องทาง ไปข้างหน้าอีก
เฮาก็เคยสานอยู่ดอกแต่ว่าคือสานแบบนี้เฮา ยังบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้เป็น นะครับ ทางอาจารย์กุ้งนะครับแล้วก็ทีมงานคณะวิจัยทั้งหลายนี่ก็เลย ได้นำได้เชิญนะครับท่านวิทยากรมาให้ความรู้มาให้ แนวทางในการที่จะจักสาน ในส่วนตัวผลิตภัณฑ์อันนี้นะครับแต่เฮาก็เคยสานอยู่หลายๆอย่างอยู่แต่ว่าในส่วนนี้เฮายังบ่ทันเคย
แต่ระหว่างที่เรา ผ่าครึ่งเราก็สานรอก่อนก็ได้ คือสานให้มันรู้ว่าเทคนิคการวางเส้นยังไง คัดตัวไหนตัวไหนให้มันเป็นรูปก้นชะลอมก่อนครับ ทีนี้พอเราได้ชิ้นงานจริงเราค่อยมาขึ้นสานกัน
ว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใดครับ ว่าครับผมเห็นด้วยครับว่าต้องมีเอกลักษณ์ว่าให้มีรูปเปลวหงติด ครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ไว้
เห็นด้วยเลย
ครับ ครับมันมีกะเรือสุพรรณหงส์อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ฮู้อยู่แล้วว่า ครับประชาท่านแม่ตู่ครับผมเห็นดีด้วยครับเรื่องนี้ครับ
อาจารย์เนี่ย มันเป็นงานที่น่าสนใจและสำคัญนะครับเพราะว่าหมู่บ้านว่านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีศักยภาพอยู่แล้วในแง่การท่องเที่ยวนะครับมีผลิตภัณฑ์มีกิจกรรมท่องเที่ยวนี่ครบนะครับถือว่าเป็นหมู่บ้านนำเลยแหละในจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อาจารย์กำลังจะมาต่อยอดศักยภาพเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ของชุมชนเองแล้วก็โดยเฉพาะมาที่ผลิตภัณฑ์ เมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ทรงคุณวุฒิได้เสนอให้เห็นเนาะว่า บ้านว่านเป็นหมู่บ้านศีลห้ามีความสำคัญเกี่ยวกับวัด แล้วนักวิจัยกำลังจะทำเรื่องชะลอมอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้เป็นเครื่อง ที่ใส่ภาชนะเป็นที่ใส่เครื่องไทยธรรมได้ไงครับแต่ต้องออกแบบเนาะพี่เนาะให้มันสอดคล้องมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์อาจจะเชื่อมโยงซอฟ
อ่าไทยธรรมได้ ขนาดก็ได้ขนาด
ขนาดเนี่ยครับ
สมมติว่าราคาขนาดเล็กเท่านี้กลางเท่านี้สูงเท่านี้ใช่ไหมเราก็ไล่ตามขนาดไปเลย
ใช่
อย่างเช่นอาจจะทำบุญเล็กๆโอ้ยกำลังเงินไม่พอเราก็
ดีครับคิดอะไร
100 150 200อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่
ครับ
ได้ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้มันสำคัญครับพี่แต่นักวิจัยเนี่ยต้องวิเคราะห์ ให้ชัดเจนว่าเอ๊ะทำไมต้องทำฉลอมนี้ออกมาเพราะว่าเมื่อเจอ สภาพชุมชนแบบนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีการนำฉลอมมาปรับประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาเครื่องไทยธรรมที่มัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เก่ามันนานเงี้ยครับ
มานานแล้วก็เราไม่รู้ได้เลยว่า สังฆทานที่อยู่ตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วๆไปเนี่ยเขาเอามานานแค่ไหนแล้ว เราไม่มีสิทธิ์แก้ของเขาได้เลยใช่ไหมไม่รู้เลยเขาแพ็คอะไรข้างในบางทีเอาโฟมเอาอะไร